เฮอริเคนลูกนี้ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าตึก แล้วก็พัดทุกอย่างไปเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ได้ประกาศให้อพยพนะคะ If you choose to stay ถ้าคุณตัดสินใจที่จะอยู่ คุณจะไม่มีทางรอดนะคะ นายกเทศมนตรีเจนประกาศอพยพนะคะ ความรุนแรงก็คือสามารถพัดทุกอย่างกระจายพังลงมา คนหรือว่ารถนี่ก็มีโอกาสที่จะลอยไปได้เลยอะค่ะ
An incredible, incredible, incredible hurricane. Uh, it has dropped. It has dropped fifty millibars in ten hours. Um, I apologize. This is just horrific. Um,
เป็นเฮอริเคนลูกใหญ่มากนะคะ แล้วก็รุนแรงอันตรายมาก คุณจรเนี่ยตอนพูดไปเขาก็มีเหมือนกั้นน้ำตาไม่อยู่ค่ะ เพราะว่ารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันอันตรายมาก แล้วก็คนไม่แน่ใจว่าจะอพยพทันไหม ประชาชนก็รีบอพยพกันนะคะทำให้เกิดการจราจรที่ติดขัดมากนะคะ ประชาชนก็รีบอพยพกันนะคะจึงทำให้เกิดรถติดมากนะคะ สนามบินเนี่ยก็จะปิดในไม่ช้า แล้วก็ราคาเครื่องบินแพงมากนะคะทีม Hurricane Hunter นะคะก็คือไปวัดว่าความแรงเนี่ยของเฮอริเคนหนักขนาดไหน แล้วก็ใช้เวลากี่วันที่จะเดินทางไปถึงแต่ละสถานที่นะคะก็คือรุนแรงมากแต่โชคดีที่พวกเขาสามารถฝ่าพายุมาได้นะคะ หวังว่าพวกเขาจะอพยพทันนะคะปีนี้ตุลารุนแรงมากทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งในอีกหลาย ๆ ประเทศนะคะ อันนี้คือน่ากลัวมาก ๆ เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าสาเหตุที่เกิดพายุเฮอริเคนแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่า global warming ภาวะโลกร้อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสามารถอพยพได้อย่างปลอดภัยนะคะ มีหลายคนก็พยายามอพยพสัตว์เลี้ยง ให้ทุกคนสามารถอพยพได้อย่างปลอดภัยนะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนประเทศอะไรก็ตามที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ